ได้รับคำตอบมาว่า สำนักพุทธบอกว่า มีหน้าที่ แต่ไม่มีอำนาจ ดังนั้นหลวงพ่อจะแสดงอำนาจให้ดู หลวงพ่อจึงไปแจ้งความ แล้วตำรวจก็รับทำแจ้งความด้วย ทำสำนวนเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาพบท่านอนันต์ชัย รอเรียกพ่อแม่มาสอบแค่นั้นเอง แล้วก็ดำเนินคดีอ่า แล้วทนายก็ได้ขู่มาจะเอาหลวงพ่อติดคุก หลวงพ่อก็หัวเราะกลับไป นะ เราไม่ใช่หน้าที่คุณตำรวจยังเอาใครติดคุกไม่ได้เลยหน้าที่ของศาล เราไปเจอกันใน
ต้องไปรายการโหนกระแส หลวงพ่อ นี่เป็น หลวงพ่อวิเวกนะครับ เป็นพระเอกเลยคนรูปแรกเลยหลวงพ่อมีเวลาห้านาที รูปเดียวด้วยในประเทศไทย
หลวงพ่อชื่อพระวิเวกนามรุ่งโรจน์นะเจริญพรสาธุชน ผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกๆท่าน หลวงพ่อไปแจ้งความตั้งแต่วันที่เก้ามกราคมกุมภาพันธ์ ปีนี้ แล้วก็ได้ออกคลิปประกบคำคลิปของที่น้องไนท์พูด ประมาณร้อยกว่าคลิปอยู่ใน YouTube วิเวกนามรุ่งโรจน์พระวิเวกนามรุ่งโรจน์เชิญไปชมกันได้ วันนี้อยากจะมาพูดเนี่ยเรื่องแรกที่สำคัญมากคือหนึ่งเรื่องในการปกป้องพุทธศาสนา ในการปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยทุกๆศาสนามีอยู่แล้วเป็นสากล เป็นปณิธานของสาวกทุกๆศาสนา ท่านไปถามเลยสาวกทุกศาสนาไม่กล้าปฏิเสธปณิธานสามประการนี้ หนึ่ง สาวกต้องปกป้องพระพุทธพระศาสดาด้วยชีวิต สอง สาวกต้องปกป้องธรรมวินัยที่ศาสดาท่านตรัสแล้วด้วยชีวิต สาม สาวกต้องปิดปกป้องการบิดเบือนพระธรรมวินัยด้วยชีวิต คุณไปถามคริสต์อิสลาม ยิว ฮินดู ว่ามีสามประการนี้อยู่ไหม ทุกๆศาสนามีสามประการนี้ปณิธานที่มั่นๆตรงนี้ ถ้าไม่มีศาสนาก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ หลวงพ่อเป็นพระลูกวัดคนหนึ่ง ได้ข่าวจากอาจารย์จตุรงค์สาเหตุที่ไปแจ้งความทำไมถึงไปแจ้งความ อาจารย์จตุรงค์ออกมาออกข่าว ว่าไปยื่นแล้วที่สำนักพุทธกับสำนักนายกหรือยังไงเนี่ย ได้รับคำตอบมาว่า สำนักพุทธบอกว่า มีหน้าที่ แต่ไม่มีอำนาจ ดังนั้นหลวงพ่อจะแสดงอำนาจให้ดู หลวงพ่อจึงไปแจ้งความ แล้วตำรวจก็รับทำแจ้งความด้วย ทำสำนวนเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาพบท่านอนันต์ชัย รอเรียกพ่อแม่มาสอบแค่นั้นเอง แล้วก็ดำเนินคดี อ่า แล้วทนายก็ได้ขู่มาจะเอาหลวงพ่อติดคุก หลวงพ่อก็หัวเราะกลับไป นะ เราไม่ใช่หน้าที่คุณตำรวจยังเอาใครติดคุกไม่ได้เลยหน้าที่ของศาล เราไปเจอกันในศาล อ่า แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดคือ ชาวพุทธเราเนี่ยหลงประเด็น กรณีที่แม่ไนท์ออกมาเถียงเถียง ว่าไม่ได้พูดไม่ได้สอนลูก มันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นนั้น คุณจะสอนลูกก็ได้ แม่สอนลูกได้ สอนยังไงก็ได้ แต่คือต้องสอนให้ถูก อย่าบิดเบือนพระพุทธศาสนา สอนให้ถูก หรือน้องไนท์เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษ สื่อกับอะไรพิเศษพิสดารก็ได้ แต่เวลาพูดออกมา ต้องถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ถ้าอย่างนี้ ไม่มีใครไปโจมตีคุณหรอกมีแต่คนยกมือสาธุสาธุสาธุและสาธุ อ่ะ นี่คือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคือชาวพุทธที่ไปเข้าเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งคือแก๊งที่มีผลประโยชน์ ที่ทำการลวงโลก อันนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาด ประเภทที่สองพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิพวกที่ปล่อยไว้ก่อนช่างมาเถอะ ประเภทที่สาม คือประเภทที่หลงเข้าไปเหมือนกับเราดูถูกโฆษณาชวนเชื่อเข้าไป พวกนี้ต้องมาแก้กรรม แก้กรรมโดยทำยังไงไม่ใช่ไอ้พระเอาผ้าคลุมแล้วก็สวดไม่ใช่ เวลาท่านเนี่ย เข้าไปเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเนี่ยขาดจากพระรัตนตรัย เวลานี้ท่านขาดแล้ว เพราะท่านไปร่วมกรรม เมื่อท่านไปร่วมกรรมแล้วเนี่ยท่านต้องแก้ไขให้พระรัตนตรัยกลับมา กลับมาเป็นที่พึ่งของท่าน โดยการที่ท่านเข้าไปเจริญวิปัสสนาถ้าภาคกลางนี่ขอเชิญที่สำนักพุทธยุวพุทธิกาสมาคมภาคใต้ก็ไปสวนโมก อยู่อีสานก็ไปนู่นน่ะหลวงพ่อชา แก้ไขตรงนี้เสียพระรัตนตรัยจะกลับมาอยู่สู่ท่าน หลวงพ่อก็เจริญพรสาธุชนที่พยายาม
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ